เอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวาระคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรจำนวนสิบไตร เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าเป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่และแม่เจ้าทิพย์เกสรประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบหก มีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนภีศรี ทั้งนี้ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสด็จกลับไปประทับณนครเชียงใหม่เป็นการถาวร พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจอันเป็นพระกรุณาธิคุณแก่ล้านนาและจังหวัดเชียงใหม่อาทิ ทรงสนับสนุนด้านการศึกษาโดยประธานพระอุปถัมภ์และประทานทุนการศึกษาแก่โรงเรียนหลายแห่งเช่นโรงเรียนดาราวิทยาลัยและโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ทรงทำนุบำรุงพระศาสนาทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดและปูชนียสถานต่างๆทั้งทรงส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมแด่พระสงฆ์และสามเณรทรงฟื้นฟูศิลปะด้านการแสดงล้านนาโดยเฉพาะดนตรีพื้นเมืองและศิลปะการแสดงพื้นเมืองทรงฟื้นฟูและส่งเสริมกิจการทอผ้าโดยโปรดให้รวบรวมผู้ชำนาญการทอผ้ายกผ้าซิ่นตีนจกและฝึกสอนช่างทอจนการทอผ้าได้แพร่หลายไปสู่ประชาชนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของจังหวัด นอกจากนั้นโปรดให้ใช้พื้นที่ในตำหนักดาราภิรมย์เป็นแปลงทดลองการเกษตรส่วนพระองค์ขนาดใหญ่ โดยทรงริเริ่มส่งเสริมการปลูกใบชาใบหม่อนกล้วยไม้กะหล่ำปลีสีม่วงแครอทแคนตาลูปและลำไยปัจจุบันการปลูกพืชดังกล่าวกระจายอยู่ทั่วจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงประชาชนต่างยึดถือเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พระชนษา หกสิบ ปีโดยพระสรีรางคารบางส่วนเชิญมาบรรจุไว้ณสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม